แน่ แจ่วกะปูน้อยพวกเจ้า บัดนี้ที่นี่เจ้าก็บ่ายข้าวโลดนี่นะ แล้วก็นึ่งผัก แล้วแต่เจ้าสิกับเนาะ เอาบักแตงสวนมากับ กับอีกนี่ เห็นบ่พวกเจ้า สบายดีเพื่อนๆ สบายดีทุกๆคน อยู่ดีมีแฮงบ่พวกเจ้า ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ ผ่านพ้นจากโรคโควิด ข้อยสิมาอัปเดต ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้แด่เด้อพวกเจ้า อย่าลืมกดไลค์ให้ข้อยแด่ Subscribe ให้แด่เด้อ แล้วก็คอมเมนต์ให้แด่ นี่คือกะปูน้อยที่ข้อยไปเก็บมาเนาะพวกเจ้าเนาะ นี่คือกะปูน้อยที่ข้อยไปเก็บมามื้อนี้เนาะ อันที่ข้อยไปไง่ในก้อนหิน สำหรับผู้ใดที่เคยเบิ่งคลิปของข้อยที่ผ่านมาเนาะ ของปีกายนี่ ข้อยก็ไปไง่เอานี่เด้ มีแต่กะปูน้อยส่ำนี้พวกเจ้า อันนี้ข้อยตั้งใจเอาแค่นี้ คันข้อยอยากได้หลายกว่านี้ก็หลายเด้อเพื่อนๆเด้อ แต่ข้อยสิเอามากินแค่นี้ ทิตย์หน้าข้อยสิไปเอาใหม่ ข้อยบ่ได้อัปเดตตอนข้อยไปเอาให้พวกเจ้าเบิ่งเนาะ กะปูน้อยเด้อพวกเจ้า มีแต่ปูน้อยๆนี่ โตน้อยๆส่ำนี้ ส่ำนี้ก็มีนี่เด้ เอาสิเอามาดองเฮ็ดอันน้ำ สิมาดองอันนั้นเด้อพวกเจ้า ข้อยสิมาดองใส่น้ำปลาไว้ใส่ส้มตำหั้นนะ ใส่ตำบักหุ่งหั้นนะพวกเจ้านี่เด้ กะปูน้อยจังซี่ คือว่าข้อยสิแกะกาบออกเด้อพวกเจ้าเด้อ ข้อยแกะกาบออกแล้ว ข้อยเอาอ่องมันถิ่มเบิด แล้วข้อยสิเอาแต่ทางนี้เพิ่น แล้วข้อยสิมาเอือบ แล้วข้อยสิทอด ข้อยสิเฮ็ดแจ่วแห้งพวกเจ้า ทอดเหลืองๆ แล้วเอามาตำใส่แจ่วผักบั่ว ผักบั่วแดงหั้นนะ ผักบั่วน้อยแดงหั้นนะพวกเจ้า เฮามาหมกซะก่อน ใส่หมากพริก ใส่อันกระเทียม แล้วเฮาสิเอามาตำเนาะพวกเจ้าเนาะ นี่ มาแกะกาบมัน มาแกะพวกเจ้า ก็สิแกะออกจังซี่เด้อเพื่อนๆ นี่เด้ เห็นบ่ ข้อยสิแกะแบบว่า เด้ อ่องมันนี่เพิ่น ข้อยบ่เอาเนาะ ข้อยสิถิ่ม ข้อยแกะออกจากจังซี่ แล้วข้อยสิเอาไปล้างดีๆอีก แล้วข้อยก็สิแช่อันนั่นไว้ก่อน รูปประมาณนี้ เห็นบ่ นี่เด้ แล้วข้อยสิไปเอือบ แล้วข้อยสิทอด ทอดแล้วข้อยสิอันเทื่อหน้าข้อยสิเฮ็ดอันลาบสู่กินนะพวกเจ้า ข้อยได้โตใหญ่มาก่อน อันนี้มีแต่โตน้อยแบบซี้ แล้วข้อยสิมาทอดแห้งพวกเจ้านี่เด้ เห็นบ่ แกะออกจังซี่ แล้วเฮาไปทำความสะอาดใหม่อีกหน่อยหนึ่งเนาะ สำหรับก้างใหญ่ๆมันนี่ เฮาก็สิถิ่มมันเนาะเพื่อนๆ บางโตข้อยแช่น้ำให้เพิ่นอัน เพิ่นถืกน้ำเย็นบ่ได้เนาะเพื่อนๆ เพิ่นก็ตายหั้นนะเนาะ ก็ขด อาหารการกินเนาะ จักสิให้ว่าจังใดเนาะ เฮาก็ต้องได้กินอยู่แล้วเนาะ นี่เด้อเพื่อนๆ เฮาก็ต้อง โตนี้ยังบ่ตาย เห็นบ่ บางโตก็ยังบ่ตาย ข้อยปล่อยเพิ่นตายแล้วค่อยมากินนะเด้ เด้ โตนี้ก็ยังบ่ตาย ต้องตายถิ่มใส่หั่น ໂຕໃດບໍ່ທັນຕາຍຈັບອອກພວກເຈົ້າ. ແກະຈັ່ງຊີ້ລະໄປລ້າງນ້ຳໃໝ່ ທຳຄວາມສະອາດໃໝ່ ແລ້ວກ່ອນເຮົາຈະກໍໄປແຊ່ນ້ຳ ບໍ່ເອົາເພື່ອນໆ ນີ້ເດ້. ເຮົາເຮັດແຈ່ວແຫ້ງພວກເຈົ້າ ເຮົາຈະມາເຮັດແຈ່ວແຫ້ງ ບໍ່ໄດ້ເນັ້ນວ່າຊິເຖິງຂະໜາດວ່າກະປູຫຼາຍກະເດຍກະດໍເດີພວກເຈົ້າ ເນັ້ນອັນນ່າ ເນັ້ນອັນນັ້ນນະ ຕຳພິກໃສ່ຫຼາຍໆ ເນັ້ນພິກຫຼາຍ ໂຕບໍ່ຕາຍກໍຈຸບອອກເພື່ອນໆ. ນີ້ ໂຕນີ້ຊິໄຕ່ໜີ ຍັງບໍ່ຕາຍນີ້ ເຫັນບໍ່? ປ່ອຍໄວ້ກໍມີໂຕຕາຍ ໂຕບໍ່ຕາຍ. ຈັ່ງຊີ້ແລ້ວເຮົາກໍເອົາໄປລ້າງ ແລ້ວເຮົາກໍລ້າງຄັກໆ ແລ້ວເຮົາກໍມາອັນນັ້ນເນາະເພື່ອນໆ ນີ້ເດ້. ລູກຊາຍຂ້ອຍມາ Hi Sunny ລູກຊາຍມາຫ້ອງພວກເຈົ້າ ລູກຊາຍຂ້ອຍມາແຕ່ການ ເພິ່ນເຮັດວຽກຮ້ານອາຫານພວກເຈົ້າ ນີ້ເດ້. ໄປມາຈັ່ງຊີ້ທອດ ນີ້ ແລ້ວກໍທອດ ທອດແລ້ວກໍຊິເອົາມາຕຳແຈ່ວ ມາກິນແຈ່ວກະປູແຫ້ງນຳກັນເດີພວກເຈົ້າເດີ. ມື້ນີ້ບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ກິນແຈ່ວກະປູແຫ້ງນຳກັນ. ແຈ່ວກະປູແຫ້ງ. ນີ້ຄືຂ້ອຍແກະແລ້ວເພື່ອນໆ ນີ້ເດ້ ແລ້ວເບິດແລ້ວເດີພວກເຈົ້າເດີ ເຫັນບໍ່? ເຮົາແກະອັນນ່າ ເຮົາແກະແລ້ວເຮົາທຳຄວາມສະອາດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ເຫັນບໍ່? ກໍຊິໄດ້ລູກປະມານນີ້ ເຫັນບໍ່? ຂ້ອຍແກະອອກແລ້ວເດ້ ເຫັນບໍ່? ຍັງມີນີ້ເພິ່ນຢູ່ນີ້ເດ້ ລູກປະມານນີ້ເນາະພວກເຈົ້າເນາະ. ແກະອ່ອນອອງອອກເບິດແລ້ວເດີພວກເຈົ້າ ຂ້ອຍແກະອອງຖິ້ມເບິດນີ້ເດ້. ຂ້ອຍບີບໝາກນາວ ຂ້ອຍລົນຈົນວ່າເຕັມເບິດນີ້ເນາະ. ຫຼັງຈາກນັ້ນເຮົາກໍຊິໄປລ້າງນ້ຳໝາກນາວອອກກ່ອນເດີພວກເຈົ້າເດີ ເພາະວ່າເຮົາຊິມາເອືອບແລະທອດ. ເພາະສະນັ້ນຄັນເຮົາໝາກນາວມັນຫຼາຍເກີນໄປ ຕອນເຮົາທອດ ຕອນເຮົາຕຳມັນຊິສົ້ມເກີນ ແລ້ວມັນກໍຊິບໍ່ແຊບ ເພາະວ່າຂ້ອຍບີບໝາກນາວໃສ່ຫຼາຍໆນີ້ນະ ເພາະວ່າເຮົາຢາກຂ້າເຊື້ອອອກເນາະພວກເຈົ້າ. ບີບໝາກນາວຂ້າເຊື້ອແຊ່ໄວ້ສາກ່ອນ. ນີ້ຈັ່ງຊີ້ ບີບໝາກນາວແລ້ວຂ້ອຍກໍຄົນແຊ່ໄວ້ຈັ່ງຊີ້ຈັກໜ້ອຍໜຶ່ງ ແລ້ວຂ້ອຍໄປລ້າງນ້ຳໝາກນາວອອກ ແລ້ວຂ້ອຍຊິມາເອືອບເກືອແປ້ງນົວ ແລ້ວຂ້ອຍກໍຊິທອດແຄ່ນັ້ນເນາະ. ແລ້ວກໍຊິຈັດການຕຳເນາະ ຕຳໃສ່ຫົວຫອມຫຼາຍໆເນາະເພື່ອນໆ ນີ້ເດ້. ທອດເພິ່ນກອບໆ ແລ້ວກໍມາຕຳເນາະ. ນີ້ເພື່ອນໆ ບັດນີ້ຂ້ອຍ ຫຼັງຈາກຂ້ອຍລ້າງດ້ວຍນ້ຳໝາກນາວຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ຂ້ອຍແຊ່ນ້ຳໝາກນາວລ້າງຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ຂ້ອຍກໍເອົາມາເອືອບ. ເອືອບນີ້ບໍ່ມີຫຍັງເດີພວກເຈົ້າເດີ ມີແຕ່ເກືອໜ້ອຍດຽວ ຢ່າຊິໄປໃສ່ຫຼາຍເດີເພື່ອນໆ ເພາະວ່າຄັນມັນເຄັມ ເວລາເຮົາຊິເອົາໄປຕຳ ເຮັດຕຳແຈ່ວແລ້ວຫັ້ນນະ ເຮົາຊິເຕີມປາແດກບໍ່ໄດ້ວ່າຊີ້ຊະ ມັນຊິເຄັມແຕ່ເກືອເນາະ ມັນຊິຂາດລົດຊາດແຊບເນາະ. ເຮົາມີແຕ່ໃສ່ເກືອລົງໄປ ຂ້ອຍເອືອບໃສ່ເກືອ ຍ້ອນສາເຫດວ່າຂ້ອຍຢາກໃຫ້ກະປູຂ້ອຍມັນກອບເນາະ. ຂ້ອຍຊິໃສ່ເກືອໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃຫ້ກະປູຂ້ອຍມັນບໍ່ອັນນັ້ນ ມັນກໍມີຄວາມນົວກອບໜ້ອຍດຽວເນາະພວກເຈົ້າ. ບໍ່ຊິໃສ່ຫຼາຍເດີ ຂ້ອຍບອກແຈ້ງໆໂລດວ່າມັນຊິເຄັມໂພດເກີນໄປພວກເຈົ້າ. ນີ້ເດ້ ຂ້ອຍຊິເອົາມາທອດຈັ່ງຊີ້ ແລ້ວຂ້ອຍກໍທຸບຜັກທຽມໃສ່ພ້ອມ ມີແຕ່ເກືອ ຜັກທຽມກັບແປ້ງນົວນີ້ຂ້ອຍທອດນີ້. ຂ້ອຍຊິທອດໃຫ້ມັນກອບໆພຸ້ນແຫຼະພວກເຈົ້າ ເພາະວ່າຂ້ອຍຊິຕຳ ຂ້ອຍຊິເຮັດແຈ່ວແຫ້ງເດີພວກເຈົ້າເດີ. ອັນນີ້ບໍ່ແມ່ນລາບກະປູເດີ ເປັນແຈ່ວແຫ້ງ. ທຸກຄລິບໜ້າຂ້ອຍຊິເຮັດລາບກະປູໃຫ້ເບິ່ງນະພວກເຈົ້າເດີ. ແຕ່ຂ້ອຍຊິເຮັດໂຕໃຫຍ່ກວ່ານີ້ ອັນນີ້ໂຕນ້ອຍ ມັນຊິບໍ່ແຍະເດີເພື່ອນໆ ເພາະວ່າໂຕມັນບໍ່ໃຫຍ່ເດີ ລັກສະນະ ຄືຂ້ອຍແກະພວກເຈົ້າເບິ່ງເຫັນບໍ່? ມັນມີໂຕແຄ່ນີ້ ຂາມັນກໍນ້ອຍໆ ສ່ວນອອງມັນຫັ້ນເຮົາຖິ້ມໝົດແລ້ວເນາະ ນີ້ເດ້. ຄັນເຮົາເຮັດລາບຫັ້ນ ເຮົາຊິເຄ່ຍເອົາອັນເຄື່ອງໃນໃນອອງເພິ່ນອອກມາເບິດເນາະ ເຮົາຊິມາອຸເຮັດລາບຫັ້ນນະເນາະ ວ່າຊີ້ຊະ. ແຕ່ອັນນີ້ຂ້ອຍຊິຕຳແຈ່ວ ເພາະສະນັ້ນແຈ່ວແຫ້ງຂ້ອຍນະ ຂ້ອຍເນັ້ນອັນຜັກບົ່ວແດງຫຼາຍໆ ໝາກພິກຫຼາຍໆເນາະ ຊິເຮັດແບບເຜັດໆຫັ້ນນະພວກເຈົ້າ. ຂ້ອຍມັກກິນເດີພວກເຈົ້າເດີ ຂ້ອຍບອກພວກເຈົ້າແຈ້ງໆ ຂ້ອຍມັກກິນຈັ່ງຊີ້ ແບບອາຫານບ້ານເຮົາເລີຍຫັ້ນນະ. ຂ້ອຍບໍ່ກິນ ຂ້ອຍບໍ່ມັກປານໃດຜັດຂົ້ວນະ ຂ້ອຍຊິເຮັດຜັດຂົ້ວຢູ່ຄືກັນ ບໍ່ແມ່ນບໍ່ເຮັດເດີພວກເຈົ້າ ໃຫ້ລູກຂ້ອຍຫັ້ນນະ ແຕ່ລູກຂ້ອຍຊິກິນຈັ່ງຊັ້ນ ແຕ່ແມ່ນຂ້ອຍຊິກິນຈັ່ງຊີ້ ຄັນຊັ້ນຂ້ອຍບໍ່ອີ່ມຫັ້ນນະ. ເຫັນບໍ່? ເຮົາຊິທອດໃຫ້ເພິ່ນແບບຈົນເພິ່ນເຫຼືອງແທ້ເຫຼືອງວ່າໄດ້ເນື້ອທີ່ເພິ່ນແລ້ວນະພວກເຈົ້ານະ. ແລ້ວມາຕຳແຈ່ວແຫ້ງໆນະພວກເຈົ້າເດີ ຕຳແຈ່ວແຫ້ງໆ ໃສ່ອັນຜັກທຽມ ຜັກຫອມ ບົ່ວແດງ ຫອມປ້ອມເນາະເພື່ອນໆ ຈີ່ຜັກບົ່ວແດງ ໃສ່ບັກເຜັດ ໃສ່ຜັກທຽມ ໃສ່ຜັກທຽມ ຈີ່ຫົວບົ່ວແດງ ໃສ່ໝາກເຜັດ ໃສ່ໝາກທຽມ ແລ້ວເຮົາກໍເອົາມາຕຳ. ຂ້ອຍເລັ່ງໄຟຂຶ້ນອີກ ເພາະວ່າໄຟກໍຢາກອ່ອນ. ເຮົາຕ້ອງໃຫ້ມັນກອບພວກເຈົ້າ ເພາະວ່າຄັນເຮົາຊິທອດແບບພໍດີອັນນັ້ນນະ ເນັ້ນອີກ ເພາະວ່າເພື່ອນໆ ຂ້ອຍມີໝູ່ຫຼາຍຄົນທີ່ວ່າເຮັດແລ້ວເຮັດບໍ່ເປັນ ແລ້ວມາຖາມຂ້ອຍວ່າເປັນຫຍັງກະປູ ເວລາເພິ່ນເຮັດແລ້ວມັນແຍະ ເວລາຂ້ອຍເຮັດມັນບໍ່ແຍະ. ມັນກໍສາເຫດຍ້ອນວ່າ ໜຶ່ງ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ເອົາກະປູໂຕໃຫຍ່ເກີນໄປ ເຫັນບໍ່? ກະປູຂ້ອຍຊິລັກສະນະວ່າໂຕນ້ອຍໆ ໂອເຄ. ສອງ ຂ້ອຍຊິທອດໃຫ້ມັນກອບໆ ພວກເຈົ້າ. ຄັນເຮົາທອດແບບວ່າມັນບໍ່ກອບປານໃດຫັ້ນນະ ແລ້ວເວລາເຮົາເອົາໄປຕຳຫັ້ນນະ ມັນກໍຕ້ອງແຍະ ເພາະວ່າມັນບໍ່ກອບເດ້. ຄັນເຮົາຕຳ ເຮົາທອດໃຫ້ມັນກອບແລ້ວມັນຊິມຸ່ນລະລາຍໄປເລີຍວ່າຊີ້ຊະ.
เฮ็ดลองเบิ่งเด้อ สำหรับผู้ใดยังบ่ทันได้เคยเฮ็ดเด้อ ข้อยเฮ็ดกินมาหลายเทื่อแล้ว แล้วมันบ่แยะเด้อ แต่เน้นอีกว่าอย่าสู่เอากะปูโตใหญ่หลาย คันโตใหญ่เกินไป ขนาดว่าโตส่ำนี้ข้อยก็ต้องได้หักก้างขาใหญ่เพิ่นออกเนาะ เฮาสิเอาไว้แต่ขาน้อยเพิ่นก่อนเฮาสิตำ เพราะฉะนั้นมันสิแยะ ก็ต้องฮู้วิธีเฮ็ดของเฮาเนาะ คันโตน้อยหลาย ก้างมันก็น้อยๆ บ่จำเป็น ขนาดเฮาทอดจังซี่แล้ว เฮาเนี่ย ทอดจังซี่แล้วนี่นะพี่น้อง ทอดจังซี่แล้วแหละนี่นะ สิเว้าแจ้ง เฮามานั่งแก้มเบียร์นี่แซ่บคักเด้อพวกเจ้าเด้อ นี่ ทอดจังซี่แล้วเอามานั่งแก้มเบียร์นี่แซ่บ มันมันๆ กรอบๆ มันๆ เด้อพวกเจ้าเด้อ ต้องหมั่นคนได้เลยพวกเจ้า ปูเฮามันจั่งสิได้กรอบเนาะ เฮาคนเฮาอันนี้มันเท่าใดดีแฮงกะปูเฮาแฮงสิกรอบดี หมั่นคนหมั่นพลิกหมั่นใจมันอยู่นี่ กะปูมันสิกรอบดี มันจั่งสิบ่แยะเวลาเฮาตำเพื่อนๆ พยายามให้มันกรอบ ข้อยเน้นว่าต้องกรอบแท้ๆ เด้อ มันจั่งสิแซ่บเด้อ เวลาเฮาตำมันสิละเอียด ข้อยเฮ็ดนี่บ่แม่นข้อยสิอันนั้นเด้อพวกเจ้า ข้อยเอากะปูมานี่ข้อยล้างเป็นหกเจ็ดน้ำพอแฮงแล้วเด้อนี่ ล้างทำความสะอาด ข้อยมาแกะ แล้วข้อยก็มาล้างอีก แล้วมาบีบมะนาวใส่ แล้วข้อยมาล้างอีก แล้วข้อยมาเอือบมาทอดบัดนี้นะ ทอดแล้วเราก็จะสิเอาไปตำแจ่วเลยบัดนี้พวกเจ้า ตัวใดขาใหญ่ก็บิขาออก ตัวใดขาน้อยก็ตำใส่มันละเอียดนำกันไปเลย แล้วข้อยเบิ่งของข้อยนี่ ข้อยก็สิตำได้เบิด บ่มีปัญหา ก็สิอาจจะเป็นตัวเดียวสองตัวนี่แหละที่มีขาใหญ่ แต่ข้อยเบิ่งแล้วประมาณนี้ หักขา คันว่าขามันกรอบละเอียดก็แม่นตำเลย แก้มเบียร์เนาะพวกเจ้าเนาะ แซ่บขนาดนี้เลยเด้อพวกเจ้าเด้อ ให้เพื่อนๆ หมากพริกที่ข้อยจี่แล้วเนาะ ຂ້ອຍຈີ່ໃສ່ອັນນາ ຫອມຫົວແດງ ແລ້ວກໍຜັກຫອມບົ່ວອັນຂຽວໂຕເປັນໃບຫັ້ນ ແລ້ວກໍຜັກທຽມເດີພວກເຈົ້າເດີ. ສ່ວນທີ່ຂ້ອຍຊິມາຕຳໃສ່ກະປູຫັ້ນເນາະ. ເຮົາບໍ່ຕ້ອງຕຳໃຫ້ບັກພິກເຮົາລະອຽດເກີນໄປກໍໄດ້ເດີພວກເຈົ້າ ເພາະວ່າມັນຊິມຸ່ນຢູ່ແລ້ວ ເພາະວ່າຂ້ອຍຊິເອົານາງປູລົງໄປ ມັນກໍຕ້ອງມຸ່ນຢູ່ແລ້ວເນາະພວກເຈົ້າ. ເພື່ອຂ້ອຍຊິຍອກກະປູ ເພື່ອກະປູຂ້ອຍຊິມຸ່ນຫັ້ນນະ. ຕຳນ້ຳພິກປູເນາະ ນ້ຳພິກປູເນາະ. Little crabs, you guys. Cooking little crabs. Small crabs, okay? ນີ້ເດ້ ນີ້ຄືກະປູທີ່ຂ້ອຍທອດແລ້ວເນາະ ນີ້ເຫັນບໍ່? ຂ້ອຍກໍເອົາເຈ້ຍໃນຮອງໃສ່ ເພາະວ່າຂ້ອຍຢາກໃຫ້ສະເດັດນ້ຳມັນອອກເນາະ. ທີນີ້ເຮົາກໍມາເທລົງເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຫຼາຍເລື່ອງ ບໍ່ເວົ້າຫຼາຍຢາຍຫ່າງພວກເຈົ້າ. ເຮັດງ່າຍໆ ແຈ່ວກະປູນີ້ນະ ແຕ່ວ່າເລື່ອງແຊບບໍ່ໃຫ້ບອກໃຜເດີພວກເຈົ້າ. ນີ້ ເຫັນບໍ່? ຢ່າລືມວ່າຕ້ອງທອດໃຫ້ມັນກອບໆເດີພວກເຈົ້າເດີ. ເຫັນບໍ່? ຄັນພວກເຈົ້າຊິສ່ອງເຫັນບໍ່? ນີ້ຂ້ອຍຕຳລົງໄປມັນກໍຈະລະອຽດໂລດ ເຫັນບໍ່? ຄັນເຮົາທອດບໍ່ກອບ ເວລາເຮົາຕຳແລ້ວມັນນານລະອຽດແລ້ວມັນຊິແງະໃນປາກເຮົາ. ເຮົາທອດນີ້ ເຮົາຕຳໃຫ້ມັນລະອຽດ ແລ້ວເຮົາໃສ່ຫົວຫອມໃສ່ຫຍັງລົງໄປນຳກັນ ເວລາເຮົາມາກິນພວກເຈົ້າ ປາຍເຂົ້າ ໂອ້ຍ ຈະມັນແຊບເດີພວກເຈົ້າເດີ ບໍ່ໃຫ້ເວົ້າຫຼາຍ ມັນແຊບອີ່ຫຼີ. ເຫັນບໍ່ເພື່ອນໆ? ເພິ່ນຊິລະອຽດລະ ເຫັນບໍ່? ຂ້ອຍຕຳຈົນວ່າລະອຽດເດີພວກເຈົ້າເດີ. ໄຟຂ້ອຍກໍບໍ່ຢາກແຈ້ງເນາະ ຂ້ອຍລືມໄຕ້ໄຟດອກນັ້ນ ສະເພາະບໍ່ແຈ້ງ. ສຽງອາຍໜຶ້ງເຂົ້າຂ້ອຍ ພວກເຈົ້າໄດ້ຍິນບໍ່? ຂ້ອຍຊິໜຶ້ງເຂົ້າ ຍາຍບ້ານເພິ່ນມັກຂະໜາດເດີພວກເຈົ້າ. ນີ້ ເຫັນບໍ່? ມັນລະອຽດລົງປະມານນີ້ເນາະ. ນີ້ເຮົາກໍຊິເອົາຜົງນົວໃສ່ເນາະ ໃສ່ໜ້ອຍແຊບໜ້ອຍ ໃສ່ຫຼາຍແຊບຫຼາຍເດີ ສຳລັບຜົງນົວ ເອົາລົງປະມານນີ້. ແລ້ວຂ້ອຍເປັນຄົນທີ່ວ່າບໍ່ ເປັນແຈ່ວແບບຊີ້ ຂ້ອຍຊິບໍ່ມັກສົ້ມປານໃດເດີ ເພາະສະນັ້ນຂ້ອຍກໍຊິນິດໜຶ່ງ ພໍໃຫ້ມັນມີກິ່ນເນາະ. ແລ້ວປາແດກຂ້ອຍລົງໄປ ປາແດກກໍຊິໃສ່ນິດໜຶ່ງເດີເພື່ອນໆເດີ ເພາະວ່າຢ້ານເພິ່ນເຄັມ. ເກີມດ້ວຍປາແດກພີ່ໄມ້ ປະເລີມພອນລົງໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ลงประมาณนี้เนาะ แล้วก็ซิดน้ำปลาใส่นิดนึง นี่ เพราะว่าเป็นหยังจั่งว่าจั่งซี้ เพราะว่าข้อย บางคนสิว่า โห สิบ่เค็มโพดบ่ บ่เค็มเด้อพี่น้อง เพราะว่าตอนข้อยเอือบข้อยบ่ได้ใส่เกลือหลาย ข้อยสิใส่เกลือนิดเดียว เห็นบ่ บัดนี้น้ำที่ว่าอันนั้น น้ำปลากับน้ำปลาแดกของเฮา มันก็สิไปเฮ็ดให้ป่นกะปูของเฮาที่มันอันนั้น พวกเจ้าเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ แซ่บอีหลีเด้อ พวกเจ้าเฮ็ดแล้วพวกเจ้าสิติดใจเด้อ แต่เน้นต้องเป็นกะปูน้อยเด้อพวกเจ้าเด้อ เพราะว่าคันกะปูใหญ่มันสิแยะแข้งแยะขามันเนาะ กะปูน้อย เทื่อหน้าข้อยสิเฮ็ดลาบสู่เบิ่งเด้อ ลาบก็แซ่บๆ ขออนุญาตชิม แม่นแซ่บเจ้า พอดีงาม โอ้ เผ็ดล่าใจ เผ็ดล่าใจ บัดนี้ขออนุญาตเอาหอมลงไป นี่หอมคือข้อยซอยหอมป้อม ใส่หอมหลายๆ เด้อเจ้า บ่ต้องขี้ถี่หอมเด้อ เฮาตำมันก็ต้วยกันลงไปเลย เห็นบ่ เพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่เจ้าว่า แจ่วกะปูข้อยนี่นะ น้ำพริก น้ำพริกปูเนาะพวกเจ้า น้ำพริกปู ปูน้อย น้ำพริกปูน้อย ใส่ชื่อว่าน้ำพริกปูน้อยเด้อพวกเจ้าเด้อ คันภาษาลาวข้อยก็สิแม่นแจ่ว อันนี้เขาเอิ้นว่าแจ่วเด้อพวกเจ้าเด้อ บ้านข้อยนี่ คันมันแห้งนี่สิเอิ้นแจ่วเด้อ คันข้อยสิใส่น้ำ แบบมีน้ำจ้ำ น้ำซดได้หน่อยหนึ่งหั้นแหละ แม่นเขาสิเอิ้นป่นเด้อพวกเจ้าเด้อ ส่วนสำหรับอันนี้เอิ้นแจ่ว นี่เห็นบ่ นี่ เพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่ มึงข้อยตักลงมาให้เบิ่งแน่ แจ่วกะปูน้อยพวกเจ้า บัดนี้ที่นี่เจ้าก็บ่ายข้าวโลดนี่นะ แล้วก็นึ่งผัก แล้วแต่เจ้าสิกับเนาะ เอาผักแตงสวนมากับ กับอีกนี่ เห็นบ่พวกเจ้า หรือว่าคันเจ้ามักว่า เพื่อนๆ ผู้ใดที่ว่าอยากให้มันเป็นน้ำนิดนึงเนาะ เฮาก็เอาอันน้ำมาใส่ หยอดใส่หน่อยหนึ่งก็ได้พวกเจ้า หรือพวกเจ้าสิคั่วน้ำปลาแดกหั้นนะ คั่วน้ำปลาแดกให้มันเป็นน้ำจงลวงหั้น แล้วมาถอกลงหน่อยหนึ่งเนาะ แน่เพื่อนๆ มาที่นี่แล้วแหละ พวกเจ้าเบิ่งดูหา เป็นตาแซ่บบ่ พร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อพวกเจ้าเด้อ โอ้ ข้อยจัดจานก็บ่จักเซิงปานใดเนาะ ฟากหนึ่งหลาย ฟากหนึ่งหน่อยนี่นะพวกเพื่อน พร้อมสิเสิร์ฟแล้วเห็นบ่นี่นะ สิกินกับบักแตง เห็นบ่เพื่อนๆ แจ่วกะปู น้ำพริกปูเนาะพวกเจ้าเนาะ แซ่บแซ่บ น้ำพริกปูน้อยเนาะ แซ่บขนาดเด้อเพื่อนๆ นี่เห็นบ่ มาเด้อ มากินนำกันเด้อพวกเจ้า มื้อนี้แจ่วกะปูน้อยเนาะ คือข้อยเว้าหั้นแหละ ทอดกะแกล้มเบียร์กะแซบๆ เนาะ โตกรอบๆ เฮาก็แกะอ่องมันออกก่อน แต่ว่าต้องเป็นคนที่ว่าดุหมั่นเด้อเฮ็ดพวกเจ้า ขี้คร้านนี่เฮ็ดยากขนาด เพราะว่าเพื่อเฮาสิแกะอ่อง เพื่อสิมาไล เพื่อสิมาล้าง เพื่อสำเร็จรูปเนาะ ดน ใช้เวลาดนเนาะเพื่อนๆ นี่เด้ มาพวกเจ้า มากินแจ่วกะปูนำกันมื้อนี้แซบๆ เด้อพวกเจ้า บ่ายข้าวฮ้อนๆ ข้อยกำลังนึ่งข้าวอยู่ บ่ายข้าวฮ้อนๆ แล้วก็กินกับบักแตงเนาะ ข้อยนี่บ่มีหยังหลาย กินแบบซี้มันข้อยนี่จบข่าวเด้อ สิไปกินผัดกินคั่วก็กินบ่อิ่มนำหมู่พวกเจ้า กินได้แต่สิกินบ่อิ่ม คือกินแบบซี้เนาะ อาหารบ้านลาวเฮานี่มันหายากแท้พวกเจ้า บ่ค่อยสิได้กินเด้ออยู่เมกา คันบ่เป็นคนมักหมั่นมักหาไปหาแท้ๆ บ่ได้กินจั่งซี้เพื่อนๆ มากินแจ่วกะปูนำกันมื้อนี้ บ่เว้าหลายยายห่างเด้อ ขอฝากเด้อพวกเจ้าเด้อ ฝากช่องเด้อ Pheng สาวลาวอเมริกาพากินพาเลาะ ข้อยว่าสิเปลี่ยนช่องอีกแล้ว แต่ว่าข้อยสิอัปเดตให้พวกเจ้าใหม่อีก คันข้อยเปลี่ยนเด้อ อีหยังก็ตาม ขอบใจทุกเม้นทุกกำลังใจ ฝากแด่ ซับสไครบ์ให้แด่ คอมเมนต์ให้แด่ กดไลค์กดแชร์ติดตามให้แด่เด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้กันแด่ แล้วเป็นจั่งใดข้อยสิกลับไปหาพี่น้องอีก ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง อยู่เย็นเป็นสุข ไปช้าจั่งใดก็ขอโทษขออภัย ข้อยสิไปตอบคอมเมนต์ช้าจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ขอทุกคนอยู่ดีมีแฮง ปลอดภัยจากโรคโควิด ปลอดภัยจากโรคโควิดเนาะ อยู่เย็นเป็นสุข ร่ำรวยเงินทอง ค้าขายก็ให้ร่ำให้รวย โชคลาภโชคหมาน อะ แค่นี้แหละ กินนำกันแซ่บๆ บ๊ายบาย